เครื่องดัดเหล็กโค้งสำหรับทำโรงเรือน ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง สวัสดีครับ Tawan Janjao farm วันนี้จะพามาดูเครื่องดัดเหล็กโค้งสำหรับเราไปใช้ทำโรงเรือนปลูกผักโรงเรือนเพาะเห็ดนะครับ ที่เป็นสวนโค้งๆแล้วเอาผ้าพลาสติกขึงด้านบนนะครับ เพื่อน้ำมันจะได้ไม่ได้ขังด้านบนนะครับ ก็คือเป็นโรงโค้งๆนะครับ ก็ไม่ยากครับ มีตัวเป็นเหล็กฉากเชื่อมเป็นฐานนะครับแล้วก็มีตัวอันนี้เป็นตัวล้อประตูเลื่อนนะครับ ประตูบ้านนะครับ ที่วิ่งบนรางเหล็กกลมๆนะครับแล้วก็ด้านในก็เชื่อมกับแกนเพลานะครับทำเป็นร่องๆไว้สำหรับวางนะครับ ก็มีเนี่ย2ลูกนะครับทำเหมือนกัน แล้วก็มีตัวลูกด้านบนอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นล้อเลื่อนของประตูรั้วบ้านเหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้ใหญ่หน่อย จริงๆใช้ใหญ่ทั้ง3ตัวเลยก็ได้แต่ตัวเนี้ยจะเชื่อมติดเลยนะครับ ก็คือไม่เชื่อมลูกปืนติดกับเพลาเลยแล้วก็ตัวก้านก็มาเชื่อมติดกับตัวอันนี้เป็นแม่แรงรถนะครับ ที่ใช้เป็นแบบคันเกลียว ตามรถเก๋งจะแถมมานะครับ ประมาณอย่างนี้ เอาไว้สำหรับขันขึ้นขันลงเวลากดเหล็กเพื่อดัดนะครับก็เนี่ยใช้ตัวเนี้ยตัวล้อลูกกลิ้งเนี่ย แล้วเราก็ใช้มือหมุนเป็นตัวดัดนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่นี้หลักการลูกล้อ3ตัวกดกัน แล้วก็หมุนไปหมุนมาก็เพื่อให้เหล็กมันโค้งได้นะครับถ้าเราใช้มือดัดใช้หรือใช้อะไรดัดคือเดี๋ยวมันก็จะเด้งกลับนะครับ แต่ใช้เจ้าเครื่องนี้คือกดค่อยๆกดไปทีละนิดทีละนิด มันก็จะโค้งคงสภาพอยู่แบบนั้นนะครับก็ส่วนตัวเนี้ยก็คือผมด้านล่างผมผ่าเป็นร่อง เพื่อเอาไว้สำหรับถอดตัวเพลากับล้อเนี่ยออกมานะครับนะไม่งั้นเราเชื่อมไปเสร็จแล้วเราจะใส่เข้าออกไม่ได้นะครับ ก็คือใส่เป็นน็อตล็อกไว้ แค่นี้ครับ ก็ใช้งานได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดัดกันนะครับ ก็เริ่มแรก อันนี้ เป็น เพลา เหล็กแป๊บนะครับอันนี้หนาเลยเป็นเหล็กแป๊บ ท่อประปานะครับ ที่เป็นปลายเกลียวอันนี้ก็จะหนาหน่อยอันนี้ไซส์6หุ่นนะครับ ปลายนี้ผุๆหน่อยก็คือผมตัดเอาเหล็กเก่ามาเพื่อเอามาโชว์ลองดัดให้ดูนะครับ ก็หลักการง่ายๆครับก็คือ เนี่ยเอาเหล็กวางบนตัว ล้อ3อันเนี้ย แล้วก็กิ้งไปกิ้งมาแล้วก็ค่อยๆกด ลงทีละหน่อยทีละหน่อย ความโค้งเราจะเอาเท่าไหร่เราก็วัดเอาว่าให้เหลือโค้งแล้วกว้างปากกว้าง ส่วนกว้างเท่าไหร่ ต้องการโค้งเท่าไหร่นะครับ ก็ เนี่ยครับพอวางเสร็จปุ๊บ เราก็ค่อยๆกด ค่อยๆหมุนตัวบนเนี่ยลงทีละหน่อยทีละหน่อยแล้วก็หมุนกิ้งไปกิ้งมาแค่นี้ครับ มันก็จะโค้งแล้วอันนี้ผมตัดเหล็กมา สั้นนะครับก็คือมาสาธิตให้ดู ส่วนใครจะทำยาวๆก็แล้วแต่ ไอ้ที่จับแบบนี้คือที่จริง มี2คนช่วยจับเอาคีมคอยล็อก ที่ปลายไว้คือตอนเริ่มตอนแรกเนี่ยมันจะมีกิ้งบิดไปบิดมาดังนั้นเดี๋ยวหัวกระท้ายเนี่ยมันจะโค้งๆหน่อยซึ่งที่จริงอ่ะเราดัดได้แต่อันนี้ผมเอามือจับที่จริงใช้ อีกคนนึงเอาคีมคอยจับไม่ให้มันหมุนไปหมุนมา มันจะตรงกว่านะครับ ก็เลยอันนี้พอดีถ่ายคนเดียว ก็เลยเอามือค่อยๆจับหน่อย ก็ถ้าเกิดมีคนหนึ่งเอาคีมคอยจับไม่ให้มันหมุน ควงมันจะตรงดีกว่านะครับ นะครับเริ่มโค้งขึ้นแล้ว เราก็ค่อยๆกิ้งไปกิ้งมาแล้วก็หมุนไปหมุนมาแค่นี้เอง อันนี้ผมทำสั้นไปหน่อยมันจะตึงๆหน่อยจริงๆต้องยาวๆกว่านี้หน่อยตัว มือหมุนนะครับ เนี่ยจะคอยจับเพื่อไม่ให้มันบิด คือตัวล้อมันกิ้งไปกิ้งมาคือบางทีมัน ไม่ตรงศูนย์กันหน่อยคือเขาจะบิดไปบิดมานิดนึง นะครับเริ่มโค้งแล้ว ทีนี้เราจะเอาโค้งเท่าไหร่เราก็กดลงมาที่จริงทำตัวเพลาลงมาเนี่ยทำเป็นตัวสเกลไม้บรรทัดมาก็ จะรู้ว่าเรากดมาเท่าไหร่นะครับทำหลายๆอันก็ จะได้เท่าๆกันนะครับ แค่นี้แหละครับ นะครับมันก็จะเริ่มโค้งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ทีนี้เราจะเอาโค้งเท่าไหร่ก็ แล้วแต่เราเลยค่อยๆปรับเอา หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาทีละหน่อยทีละหน่อย ก็ได้แล้วครับไม่ต้องไปจ้าง ร้านดัด ก็ทำเครื่องนี้มาคือ ก็ลงทุนไม่แพงเท่าไหร่นะครับเราใช้ได้ตลอดนะครับ โอเค เอาผมเอาเท่านี้แล้วกันคือเป็นสาธิตให้ดูนะครับที่จริงมันจะโค้งกว่านี้เราก็กดลงมาได้อีกเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้โอเคให้ดูว่าโอเค มันโค้งได้แล้ว โดยวิธีแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาให้ดู ตัว เหล็กแป๊บ ที่เรา ดัดโค้งไปแล้ว เนี่ยนะครับ มันก็จะโค้ง แต่หัวกับท้ายเนี่ยที่เรากดก็คือระยะล้อมันจะ ต่างกันมันห่างกัน มันก็จะมีส่วนตรงที่หัวกับท้ายนิดนึง นะครับ เดี๋ยวคลายให้ดู มันก็จะไม่เด้งคืนกลับนะครับ มันก็จะโค้งสภาพไหนก็เป็นแบบนั้นเลย เนี่ย ปึ๊บ เนี่ยเราก็ไปทำโรงเรือนคือถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กแป๊บยาวๆยาว6 เมตรทั้งเส้นเลยก็โค้งยาวไกลเลยนะครับ แล้วเราจะเอาโค้งเท่าไหร่จะให้เหลือเป็นแค่ ครึ่งวงกลมหรือเป็น แค่โค้งๆก็แล้วแต่เรา ปรับเอาเองนะครับ ก็เครื่องก็ทำง่ายๆวิธีทำก็ง่ายๆนะครับ สามารถเอาไปดัดเหล็กใช้เองได้ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม